สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องของศิลปินเพลงลูกทุ่งอินดี้ที่ต้องบอกว่าร้อนแรงแล้วก็มีสีสันจัดจ้านมากๆคนหนึ่งในยุคนี้เลย เธอคือเนสกาแฟศรีนครค่ะ ข้อมูลที่เราเตรียมมาวันนี้ก็มีหลากหลายเลย ทั้งเรื่องราวชีวิตของเธอ เส้นทางดนตรีที่พลิกผันเหมือนกันนะคะ แล้วก็อะไรคือสิ่งที่ทำให้เธอแตกต่าง แล้วก็โดดเด่นออกมาจากศิลปินคนอื่น ๆ ในวงการคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันวันนี้ก็คือศิลปินที่มีรากฐานดั้งเดิมอย่างหมอลำซิ่ง แล้วก็มีความสนใจส่วนตัวที่ไม่เหมือนใครอย่างเนสกาแฟเนี่ยเขาก้าวขึ้นมาเป็นปรากฏการณ์ในกระแสหลักได้ยังไงกัน
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับผม เพราะว่าเนสกาเฟศรีนครเนี่ยไม่ใช่แค่ศิลปินที่ประสบความสำเร็จธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เธอยังเป็นเหมือนภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในวงการเพลง แล้วก็อาจจะรวมถึงในสังคมไทยด้วยก็ได้ การผสมผสานรากเหง้าทางวัฒนธรรมอีสานนะครับ เข้ากับตัวตนยุคใหม่ที่มันชัดเจนมากๆ แล้วก็ไม่ประดิษฐ์เลยเนี่ย ผมว่าคือกุญแจสำคัญเลยครับ ที่ทำให้เรื่องราวของเธอน่าติดตามมากๆครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องราวของเธอกันเลยดีกว่าค่ะจากข้อมูลพื้นฐานก่อน ชื่อจริงของเธอคือรัตยาอรุณศรี จุดเริ่มต้นที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากๆเลยก็คือ เธอไม่ได้เข้ามาในวงการเพลงด้วยภาพลักษณ์แบบนักร้องลูกทุ่งอินดี้แบบที่เราเห็นกันตอนนี้เลยนะคะ แต่ว่าเธอเริ่มต้นจากการเป็นหมอลำซิ่งมาก่อนเลย
ใช่ครับ ใช่เลยและการเริ่มต้นจากการเป็นหมอลำซิ่งเนี่ยแหละครับ คือรากฐานสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะ ที่ส่งผลต่อความเป็นเนสกาแฟศรีนครในทุกวันนี้ คือต้องเข้าใจก่อนว่าหมอลำซิ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่การร้องเพลงนะครับ แต่มันคือการแสดงสดที่มีพลังงานสูงมากๆ มีจังหวะที่เร่งเร้า มีการลำการเอื้อน การใช้เสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ มีการโต้ตอบกับผู้ชมแบบถึงพริกถึงขิงเลย มันคือวัฒนธรรมการแสดงที่ต้องใช้ทั้งทักษะ แล้วก็พลังงานมหาศาลจริง ๆ ครับ
อืม แล้วพื้นฐานตรงนี้มันส่งผลต่อสไตล์เพลงหรือว่าการแสดงของเธอในปัจจุบันยังไงบ้างคะ เพราะว่าภาพของหมอลำซิ่งกับลูกทุ่งอินดี้มันก็ดูจะแตกต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะ
ส่งผลชัดเจนเลยครับ โดยเฉพาะในการแสดงสดนะ ใครที่เคยดูเนสกาแฟแสดงบนเวทีเนี่ย จะเห็นถึงพลังงานที่ไม่ธรรมดาเลย ความสามารถในการเอาเวทีอยู่ การสื่อสารกับคนดูอย่างเป็นกันเอง มีชีวิตชีวามากๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ย ผมว่าส่วนหนึ่งก็ได้รับอิทธิพลมาจากประสบการณ์บนเวทีหมอลำซิ่งแน่นอนครับ นอกจากนี้ในแง่ของดนตรีนะ ถึงแม้เพลงของเธอจะเป็นลูกทุ่งอินดี้เป็นหลักแล้วก็ตาม แต่ถ้าเราลองฟังดีๆนะครับ โดยเฉพาะในเพลงเร็วๆ บางเพลง จะสัมผัสได้ถึงจังหวะจะโคนที่มีความกระแทกกระทั้น ความเร่งเร้า หรือแม้กระทั่งวิธีการใช้เสียง การเอื้อนบางท่อน ที่มีกลิ่นอายความดุดัน ความเกรี้ยวกราดแบบหมอลำซิ่งแฝงอยู่เลย ซึ่งมันต่างจากนักร้องลูกทุ่งอินดี้สายหวาน หรือว่าสายป๊อปอย่างชัดเจนเลยครับ มันมีความแซบในแบบฉบับของเธอเองอะครับ
ต้นเฉยๆ แต่เป็นเหมือนส่วนหนึ่งของ DNA ทางดนตรีของเธอเลย แต่ก็มีคำถามนะคะว่า การมีพื้นฐานที่ดูจะบ้านๆหรือพื้นบ้านมากๆ แบบหมอลำซิ่งเนี่ย มันเคยเป็นอุปสรรคบ้างไหมคะ ในช่วงแรก ๆ ที่จะก้าวเข้ามาสู่วงการเพลงกระแสหลัก หรือว่าวงการอินดี้ที่อาจจะมีภาพลักษณ์ที่ต่างออกไป
ผมว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับในช่วงแรก ๆ ที่ภาพของหมอลำซิ่ง อาจจะยังไม่ถูกมองว่าร่วมสมัยเท่าไหร่นัก ในสายตาคนฟังเพลงกลุ่มกว้างๆ แต่สิ่งที่น่าทึ่งในตัวเนสกาแฟก็คือความสามารถในการปรับตัวแล้วก็การผสมผสานครับ เธอไม่ได้ทิ้งรากเดิมนะ แต่เธอนำพลังแล้วก็เอกลักษณ์บางอย่างของหมอลำซิ่ง มาปรับใช้ให้เข้ากับดนตรีลูกทุ่งอินดี้สมัยใหม่ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะต้องทำความเข้าใจคำว่าลูกทุ่งอินดี้กันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ
ใช่เลยค่ะ ขยายความหน่อยค่ะว่า ลูกทุ่งอินดี้มันคืออะไร แล้วมันแตกต่างจากลูกทุ่งกระแสหลักหรือว่าหมอลำซิ่งยังไงคะ
ครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยคำว่าลูกทุ่งอินดี้ก็มักจะหมายถึงเพลงลูกทุ่งที่ไม่ได้สังกัดค่ายใหญ่นะครับ อาจจะทำกันเองหรืออยู่กับค่ายเพลงขนาดเล็กทำให้มีอิสระในการสร้างสรรค์ค่อนข้างสูงเลย สามารถผสมผสานแนวดนตรีอื่นๆ ก็ไปได้ ไม่ว่าจะเป็นป๊อปร็อกหรือฮิปฮอป เนื้อหาแล้วก็ภาษาที่ใช้เนี่ยก็มักจะมีความตรงไปตรงมา ดิบๆจริงใจไม่ต้องปรุงแต่งมากเหมือนเพลงลูกทุ่งกระแสหลักในอดีต ซึ่งมันก็เป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ศิลปินที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ อย่างเนสกาแฟ ได้ฉายแสงออกมาอย่างเต็มที่เลยครับ เธอสามารถใช้ภาษาใช้เรื่องราวที่มันใกล้ตัวคนฟังยุคใหม่ได้ โดยไม่มีกรอบจำกัดมากนักนะครับ
อ๋อ เข้าใจภาพชัดเจนขึ้นเลยค่ะ คือเป็นพื้นที่ของความหลากหลาย แล้วก็อิสระทางความคิดสร้างสรรค์จริง ๆ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญล่ะคะ ที่ทำให้ชื่อของเนสกาแฟศรีนคร จากหมอลำซิ่งคนหนึ่ง กลายมาเป็นที่รู้จักในฐานะศิลปินลูกทุ่งอินดี้แถวหน้า มันเกิดขึ้นตอนไหนคะ
ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆ เนี่ย ผมว่ามาจากการที่เธอได้ร่วมงานกับค่ายเพลงสแบงบินนะครับ แล้วก็ปล่อยซิงเกิลแรกในฐานะศิลปินเดี่ยวออกมา ชื่อเพลงว่าฮักสันไดอ้ายกะทิมครับ ช่วงประมาณปี 2560 เพลงนี้ถือเป็นปรากฏการณ์เลยทีเดียวนะครับตอนนั้น
ปรากฏการณ์เลยเหรอคะ มันดังมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ ดังแบบถล่มทลายเลย ยอดวิวใน YouTube นี่พุ่งสูงมากๆ กลายเป็นเพลงฮิตติดหูที่คนร้องตามกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองจริง ๆ ความสำเร็จของเพลงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องยอดวิวนะครับ แต่มันคือการแจ้งเกิดแบบเต็มตัวเลยของเนสกาแฟศรีนคร ในวงการเพลงลูกทุ่งอินดี้ มันเหมือนเป็นการประกาศตัวเลยครับว่ามีศิลปินหน้าใหม่ที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง แล้วก็พร้อมจะสร้างความแตกต่างขึ้นมาแล้วนะ
แล้วอะไรคือปัจจัยคะที่ทำให้เพลงฮักส่ำใดอ้ายกะทิมมันโดนใจคนฟังขนาดนั้นอะ
ผมคิดว่ามีหลายปัจจัยประกอบกันนะครับ อย่างแรกเลยคือ เนื้อหาแล้วก็ภาษาที่ใช้ มันเป็นเพลงอกหักที่เล่าเรื่องแบบตรงไปตรงมามากๆ ใช้ภาษาอีสานที่เข้าถึงง่าย แต่ในความเศร้านั้นน่ะ มันมีความรู้สึกของการไม่ยอมแพ้ หรือการตั้งคำถามกับอีกฝ่ายอยู่ลึกๆด้วย มันอาจจะสะท้อนความรู้สึกของผู้หญิงยุคใหม่ที่ไม่ได้ยอมเป็นฝ่ายทุกข์กระทำอย่างเดียวแล้วก็ได้นะครับ บวกกับดนตรีที่มีเมโลดี้ติดหูมากๆ แล้วก็แน่นอนเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์มากๆของเนสกาแฟเอง คือมันลงตัวไปหมดเลยครับ
พอเพลงแรกดังเปรี้ยงปร้างแล้ว หลังจากนั้นเส้นทางก็คงจะราบรื่นขึ้นเลยสิคะ
ถูกต้องครับ ความสำเร็จของเพลงแรกนี่เหมือนปูทางให้เธอเลยทำให้มีผลงานเพลงฮิตตามมาอีกมากมายเลย ข้อมูลที่เรามีนี่ระบุเพลงฮิตไว้เพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทานหมาอย่าหัวสากัน
ชื่อเพลงนี่
<laughs> ใช่ครับ หรือเมาฮักกันแฮงๆวงเล่า เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ หรือแม้แต่เพลงที่ชื่อแรงๆ อย่าง เดี๋ยวมึงเจอกูก็มี
โอ้โห
สังเกตไหมครับว่าชื่อเพลงหลาย ๆ เพลงของเธอนี่ มันช่างตรงไปตรงมาดุดัน แล้วก็สะท้อน character ของอย่างออกมาอย่างชัดเจนมาก ๆ เลย
ใช่เลยค่ะ ชื่อเพลงนี่สะดุดหูมากจริง ๆ อย่างทานหมาอย่าหัวซ่ากันเนี่ย แค่ชื่อก็รู้สึกถึงความแรง ความไม่ยอมคนแล้วอะมันเหมือนเป็นการประกาศตัวตนผ่านชื่อเพลงเลยนะว่า ฉันเป็นคนแบบนี้ ตรงๆ แรงๆ ไม่ต้องมาเสแสร้งนะ อะไรแบบนี้
นั่นแหละครับ นั่นคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของเธอเลย ความตรงไปตรงมาไม่ประดิษฐ์ทั้งในเนื้อเพลง ชื่อเพลง แล้วก็แน่นอนตัวตนของเธอเองด้วย เพลงฮิตเหล่านี้มันก็ตอกย้ำความสำเร็จของเธอ แล้วก็ที่สำคัญคือการสร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากๆให้กับเธอ คือแฟนคลับพวกเขาไม่ได้รักเธอแค่เพราะเพลงเพราะอย่างเดียวนะครับ แต่รักในความเป็นเนสกาแฟศรีนครที่เป็นแบบนี้แหละครับ
ถ้าให้ลองวิเคราะห์ลึกลงไปอีกนิดนึง ทำไมเพลงที่มีเนื้อหาหรือว่าชื่อเพลงที่ดูแรงๆแบบนี้ ถึงได้รับความนิยมในวงกว้างได้คะมันสะท้อนอะไรในสังคมหรือเปล่าคะ
น่าคิดนะครับประเด็นนี้ ผมมองว่ามันสะท้อนความต้องการของผู้ฟังในยุคปัจจุบันนะ ที่อาจจะเบื่อหน่ายกับความสวยงาม หรือความโลกสวยที่มันปรุงแต่งจนเกินไปหรือเปล่า พวกเขาอาจจะโหยหาความจริง ความรู้สึกที่มันดิบๆ ไม่ต้องผ่านการกรองมากนัก ภาษาที่ใช้ในเพลงของเนสกาแฟ แม้จะดูแรงในสายตาคนบางกลุ่มนะครับ แต่มันคือภาษาที่คนทั่วไปใช้พูดกันในชีวิตประจำวันจริง ๆ มันคืออารมณ์ความรู้สึกที่หลายคนเคยเจอ เช่น ความโกรธ ความน้อยใจ ความเมา ความรักแบบลูกทุ่งๆ มันเลยเชื่อมโยงกับผู้ฟังได้ง่ายมากๆ และการที่เธอถ่ายทอดมันออกมาอย่างตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อมเนี่ย มันอาจจะให้ความรู้สึกสะใจ หรือเป็นเหมือนตัวแทนความรู้สึกของคนฟังได้เป็นอย่างดีเลยครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าความสำเร็จมันไม่ใช่แค่เรื่องดนตรีอย่างเดียว แต่คือการเชื่อมโยงทางอารมณ์และความรู้สึกกับผู้ฟังได้อย่างแนบแน่นเลย ซึ่งพอพูดถึงความตรงไปตรงมาเนี่ย มันก็อดไม่ได้ที่จะเชื่อมโยงไปถึงอีกเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นมากๆ ในตัวเนสกาแฟศรีนคร นั่นก็คือบุคลิกแล้วก็ตัวตนของเธอเอง ที่เราคุยกันว่ามันชัดเจนมากจริง ๆ
แฟร์ได้ ก็คือภาพลักษณ์สาวห้าวของเธอนี่แหละครับ ที่ดูจะสวนทางกับภาพจำของนักร้องลูกทุ่งหญิงส่วนใหญ่ในอดีตพอสมควรเลย
เราไม่ใช่แค่บุคลิกห้าวๆนะคะ แต่รวมไปถึงความสนใจส่วนตัวของเธอด้วย จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยบอกว่า เธอมีความสนใจในสิ่งที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของผู้ชายเสียด้วยซ้ำอย่างเช่นการเลี้ยงไก่ชน อันนี้ดิฉันว่าแปลกใหม่มากนะสำหรับนักร้องหญิงในบ้านเรา แล้วก็ยังมีความสนใจในเรื่องวัตถุมงคลพระเครื่องด้วยนะคะ
นี่แหละครับ คือจุดที่น่าสนใจอย่างยิ่งยวดเลยครับ การที่เธอไม่ได้ปิดบังความสนใจส่วนตัวเหล่านี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไก่ชนหรือพระเครื่อง แต่กลับนำเสนอออกมาเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนสู่สาธารณะเลย มันส่งผลอย่างมากต่อการสร้างแบรนด์หรือว่าภาพลักษณ์ของเธอครับ
ส่งผลยังไงบ้างคะ การที่นักร้องหญิงสนใจไก่ชนเนี่ยมันช่วยเสริมภาพลักษณ์ได้ยังไง หรือมันไม่เสี่ยงหรอคะ ที่จะทำให้คนบางกลุ่มมองว่าแปลกหรือว่าเข้าไม่ถึงตัวตนของเธอ
ครับ คือมันอาจจะดูเสี่ยงในตอนแรกนะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับตรงกันข้ามเลย การที่เธอเปิดเผยความชอบนี้อย่างตรงไปตรงมาเนี่ย มันกลับยิ่งเสริมภาพความจริงใจ และก็ไม่เหมือนใครให้กับเธอมากขึ้นไปอีก มันทำให้เธอมีมิติที่ซับซ้อนน่าสนใจมากขึ้น ไม่ใช่แค่นักร้องเสียงดี ร้องเพลงเก่ง แต่เป็นคนคนหนึ่งที่มีเลือดเนื้อ มีความชอบส่วนตัว มี passion ในสิ่งที่ตัวเองรัก แม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะดูขัดแย้งกับภาพลักษณ์นักร้องทั่วไปก็ตามนะครับ คือในยุคที่ผู้คนโหยหาความ authentic หรือความจริงแท้นะครับ การที่เนสกาเฟกล้าที่จะเป็นตัวเอง กล้าที่จะแตกต่าง มันกลายเป็นจุดแข็งที่ทรงพลังมากเลย มันทำให้เธอโดดเด่นออกมาจากศิลปินคนอื่น ๆ ในตลาดที่มีการแข่งขันสูงมาก ๆ ข้อมูลที่เรามีก็ระบุชัดเจนเลยครับว่า สิ่งนี้ทำให้เธอมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น มันเหมือนเป็นการทลายภาพจำเดิมๆ หรือ stereotype ของนักร้องลูกทุ่งหญิง ที่อาจจะต้องเรียบร้อยอ่อนหวาน หรือต้องมีความสนใจในเรื่องสวยๆ งามๆ เท่านั้น เนสกาแฟพิสูจน์ให้เห็นเลยครับว่า ผู้หญิงก็ห้าวได้ สนใจไก่ชนได้ สนใจพระเครื่องได้ และยังคงประสบความสำเร็จในฐานะศิลปินได้เช่นกันครับ
ฟังดูแล้วมันเป็นการสร้างแบรนด์ที่ส่งพลังมาก ๆ เลยนะคะ การใช้ความชอบส่วนตัวที่ดูเหมือนจะอยู่นอกกรอบ มาเป็นส่วนสำคัญในการสร้างตัวตนให้เป็นที่จดจำเนี่ย มันน่าทึ่งนะ แล้วถ้าเราจะลองสรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นหมอลำซิ่ง สู่การเป็นเหมือนราชินีลูกทุ่งอินดี้ มีเพลงฮิตติดลมบนมากๆ ควบคู่ไปกับภาพลักษณ์สาวห้าวคู่รักไก่ชนและวัตถุมงคล ทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับเนสกาแฟศรีนครแล้วก็วงการเพลงไทยบ้างคะ
ครับ มันบอกเราว่าเนสกาแฟศรีนคร คือส่วนผสมที่ลงตัวอย่างน่าทึ่งมากครับระหว่าง รากกับปัจจุบัน รากเหง้าทางดนตรีอีสานอย่างหมอลำเนี่ย ถูกนำมาผสมผสานกับความทันสมัยของดนตรีลูกทุ่งอินดี้ แล้วก็ถูกขับเคลื่อนด้วยตัวตนที่แข็งแกร่ง ชัดเจน และจริงใจอย่างที่สุดเลย ความสำเร็จของเธอเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มาจากการที่องค์ประกอบเหล่านี้ มันทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ความสำเร็จของเนสกาแฟศรีนคร ยังสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากๆ ในรสนิยมของผู้ฟัง แล้วก็ในสังคมไทยด้วย คือผู้ฟังในปัจจุบันเนี่ยเปิดรับความหลากหลายมากขึ้น พวกเขาไม่ได้มองหาแค่ศิลปินที่หน้าตาสวยงามร้องเพลงเพราะเท่านั้น แต่พวกเขามองหาความจริง มองหาตัวตนที่จับต้องได้ มองหาเรื่องราวที่มันเชื่อมโยงกับชีวิตของพวกเขาได้ และเนสกาแฟสามารถมอบสิ่งเหล่านี้ให้ได้อย่างเต็มเปี่ยมเลยครับ
ใช่เลยค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเจนเลย สิ่งที่ทำให้เนสกาแฟศรีนครยืนหยัดแล้วก็โดดเด่น ไม่ใช่แค่เพลงใดเพลงหนึ่ง หรือแค่บุคลิกใดบุคลิกหนึ่งเท่านั้น แต่มันคือแพ็กเกจทั้งหมดของความเป็นเธอเลย ทั้งพลังจากรากเหง้าหมอลำ ความสามารถในการสร้างสรรค์เพลงลูกทุ่งอินดี้ที่โดนใจ ตัวตนสาวห้าวที่ไม่เหมือนใคร และแม้กระทั่งความสนใจส่วนตัวอย่างไก่ชนหรือพระเครื่อง ที่สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นส่วนสำคัญที่เสริมสร้างให้แบรนด์เนสกาแฟศรีนคร แข็งแกร่ง แล้วก็แตกต่างอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ถูกต้องครับ เธอคือบทพิสูจน์เลยนะ ว่าการเป็นตัวของตัวเองอย่างสุดทาง และการหยั่งรากลึกในวัฒนธรรมดั้งเดิมเนี่ย มันสามารถผสานรวมกัน แล้วก็สร้างปรากฏการณ์ในโลกสมัยใหม่ได้จริง ๆ
และเมื่อมองไปข้างหน้า ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า การผสมผสานระหว่างรากดนตรีพื้นบ้านอย่างหมอลำซิ่ง กับตัวตนยุคใหม่ที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบความเป็นหญิงแบบเดิมๆ อย่างในกรณีของเนสกาเฟศรีนครเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางการพัฒนาของวงการเพลงลูกทุ่ง หรือแม้แต่วงการเพลงไทยโดยรวมในอนาคต นี่อาจจะเป็นแนวทางใหม่ที่น่าจับตามองต่อไปก็ได้นะคะว่า ศิลปินจะกล้าแสดงตัวตนที่หลากหลายและซับซ้อนมากขึ้นหรือเปล่า น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ